การประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.จังหวัดกาญจนบุรีเขต 4 ยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจในหลายมุม กกต.กาญจนบุรีได้ประกาศผลการเลือกตั้งซ่อมในวันที่ 20 ตุลาคม โดยนางสาววิสุดา วิเชียรศิลป์จากพรรคภูมิใจไทยชนะอย่างเหนี่ยงในสงการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่เรื่องราวยังไม่จบที่นี่ผลการนับคะแนนแสดงให้เห็นว่านางสาววิสุดาชนะด้วยคะแนนที่ห่างกันมากกว่า 17,000 คะแนนพลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชจากพรรคเพื่อไทยต้องพอใจแค่ได้รับ 36,540 คะแนน และนี่คือจุดที่น่าสนใจจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้มีอัตราส่วนมากกว่า 72% ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งปกติทำให้คำถามเกิดขึ้นว่าทำไมจึงมีการเลือกตั้งซ่อมและผลการเลือกตั้งที่แตกต่างจากปกติเช่นนี้การเลือกตั้งซ่อมเกิดจากการเลือกตั้งที่ผิดพระราชบัญญัติหรือเกิดจากการเลือกตั้งที่ผิดกฎหมายอื่นๆหรือไม่ มีผู้สนใจหรือผู้เชี่ยวชาญใดที่สามารถแบ่งปันความคิดเห็นเพิ่มเติมได้บ้าง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ผลการเลือกตั้งซ่อมนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างกว้างขวางหลายสื่อได้รายงานเกี่ยวกับการชนะของพรรคภูมิใจไทยและความต่างกันของคะแนนซึ่งเป็นประเด็นร้อนๆที่สามารถนำมาเป็นกระแสความคิดเห็นในวงการการเมืองได้ ข้อมูลเพิ่มเติม ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนี้มีจำนวน 133,100 คน จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 96,090 คน ผู้ชนะคือนางสาววิสุดาจากพรรคภูมิใจไทยด้วยคะแนน 53,648 คะแนน ผู้แพ้คือพลเอกชินวัฒน์จากพรรคเพื่อไทยด้วยคะแนน 36,540 คะแนน ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้คืออะไร อย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในกล่องความคิดเห็น การเลือกตั้งเป็นกระบวนการที่สำคัญของประชาธิปไตยและการอภิปรายกระบวนการนี้อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการเลือกตั้งและกระบวนการทางการเมืองได้ดียิ่งขึ้น